ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เดี๋ยวช่างระจะมา ทดลองอ่าทดลองยิงปืนศูนย์อ่าคู่กายช่าง ตัวนี้เป็นไม้ชิงชัน รางตัวนี้จะเป็น อาร์ เอ สี่ ฮะรางยาวอยู่ร้อยสามสิบห้า ฟักตัวนี้อยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดฮะเป็นปืนศูนย์ไฟเบอร์ออปติก ก็จะยิง อ่าลูกสี่มิลฮะสี่มิลก็จะใส่หน้าไกได้เลย ก็เราก็สามารถใส่หน้าไกได้เลย ก็จะยิงใส่ เขาเรียกว่า แผ่นสกอตไบรท์ที่เราเจียเสร็จแล้วแล้วมันมันหมดนะฮะเหลือเหลือประมาณสัก เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณสักหกหกเซนนะฮะ โอเคเดี๋ยวให้น้องจะมาใกล้ลูก แล้วก็ซูมหาเป้า ซูมหาเป้าแดงๆอ่ะ ที่พ่อบอกเมื่อกี้ อ่าเดี๋ยวดูด้วยว่าช่างระจะยิงเข้ากลางไหม ถ้าเข้ากลางนี่มันจะเกิดช่องว่างมันก็จะไม่ถูกอะไรเลย ต้องดูฮะเดี๋ยวยิงเลยพาไปดูครับ ยิงก็แต่ยางเส้นเดียวนะฮะ เป็นศูนย์เปิดหน้าครับ fiber optic อ่าโอเคครับผม อ่าน้องพัดอ่าซูมกลับแล้วก็พามากับพ่อ ซูมกลับแล้วพามากับพ่อตาม โอ้ยมัน นี่ฮะมันร้อยมันมันฟาดแล้วร้อยไป นี่ฮะ มันเข้า ลูกมันจะอยู่มัน เข้ากลางนะครับเข้ากลางหัวเป้า โอเคน้องเพชรถอยเติบไปหน่อยหนึ่ง โอเคนะฮะเข้าเป้านะครับ กับปืนศูนย์ของช่างระ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ